ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้อยู่ช่องทีเทนะคะกับเกม Resortopia อีกแล้วจ้าเย้สวัสดีทุกคนนะไม่เจอกันนานหนูไม่ได้ลงคลิปนานมากๆเลยต้องขออภัยจริงนะคะก็วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ Curry's Adventure นะคะคือการหาโปสการ์ดซึ่งมีคนถามมาเยอะมากหนูยังไม่ทำสักทีนะคะอันนี้ก็คงเป็นเอ่อส่วนสุดท้ายแล้วแหละที่หนูจะทำนะคะก็ในโปสการ์ดนะคะมันจะมีอยู่อ่าหลักๆเลยคือสามอัลบั้มนะคะเป็นอัลบั้ม Forest นะคะอัลบั้มป่าอัลบั้มทะเลทรายแล้วก็อัลบั้มเฉลิมฉลองนะคะซึ่งหนูมีไม่ครบทุกอันหรอกนะคะแต่ว่าวันนี้จะมาบอกสูตรทุกคนจะผสมของยังไงเพื่อที่จะได้โปสการ์ดให้ครบให้มันเต็มนะคะทุกคนโอเคอย่างแรกเลยนะคะก็ในแต่ละรูปเนี่ยมันก็จะมีหลายๆชิ้นนะคะต่างกันนะบางอันก็มีเก้าชิ้นบางอันก็มีสี่ชิ้นอะไรเงี้ยงานหนูได้แล้วนะแบบจริงๆแล้วหนูไม่ค่อยได้แบบว่าจริงจังกับเรื่องโปสการ์ดเท่าไหร่นะคะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเออต้องเก็บให้ครบอะไรเงี้ยแค่แบบว่าได้มาก็ได้มาอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ว่ามันจะปลดล็อกพวกแหละได้ได้แบบว่าขนมมาสามร้อยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนนะคะมันก็คุ้มอยู่ที่จะแบบว่าหาแลกเพื่อที่จะได้มานะคะโอเคอย่างแรกเลยนะคะหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะเหมือนเดิมเป็นสูตรของการหาของนะคะซึ่งก็มาจากเอ่อเว็บไซต์ที่หนูไปหามานะคะอีกทีนึงแล้วหนูก็มาปรับแต่งให้มันดูง่ายสำหรับทุกคนนะคะซึ่งก็มาจากเว็บนี้นะคะเป็นเว็บ Reddit ของเอ่อ Resortopia นะคะซึ่งมาจากโพสต์คนนี้นะคะคนเขาชื่อ Computing นะคะเซเว่นคนนี้นะคะก็เขาจะเป็นคนที่มาโพสต์ข้อมูลต่างๆซึ่งเขาคิดว่าเขาทำเองนะคะก็ใครอยากจะกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์เนี่ยก็ลองมาที่ลิงก์นี้ได้นะคะเดี๋ยวหนูหนูทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันเนอะนะคะขอบคุณมากนะคะโอเคไปดูกันพอได้มานะคะหนูเอามาปรับให้มันเข้าดูเข้ากันง่ายๆนะคะก็ถ้าทุกคนเข้าลิงก์ไปจะเจอกับเอกสารนี้นะคะซึ่งมันจะแยกเป็นสามอันนะคะอย่างที่หนูบอกแต่แรกเลยก็คืออันนี้คือป่านะคะอันนี้ทะเลทรายแล้วก็อันนี้เป็นการเฉลิมฉลองนะคะเป็นอัลบั้มเฉลิมฉลองซึ่งอ่ามันจะมีชื่อโปสการ์ดอยู่ข้างบนนะคะดูตรงนี้นะอันนี้คือโปสการ์ดนะคะชื่อ Sunset Over the Mountain อ่ะเราก็ไปดูในเกมของเราอ่าว่าโปสการ์ดอันนี้ชื่ออะไรน่าจะเป็นอันนี้นะคะซึ่งหนูได้มาแล้วนะคะก็เป็นอันนี้อ่าชื่อเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ไปดูว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะก็อันนี้อันแรกนะคะคือไม่ต้องใส่นะคะมีหนึ่งชิ้นอ่ะได้มาครั้งเดียวก็จะได้เต็มรูปเลยนะคะต่อไป Playhouse นะคะก็คือรูปนี้ Playhouse นะคะรูปนี้ก็จะใช้เอ่อใช้ Ordinary ตรงนี้นะคะแล้วก็เอ่อแตงกวาแตงกวา snack อันนี้นะคะเป็นหัวผักกาดนะคะอันนี้แล้วก็ใส่ไปนะคะแต่เนี้ยหนูมีของไม่ครบนะคะก็เพื่อนๆอาจจะหาว่าไอตัวเนี้ยมันใช้อันไหนอย่างเช่นหนูมีแค่อันเดียวใช่ไหมมีไอ Ordinary อันเนี้ยแล้วก็มีไอมาเม็ดเนี่ยหนูก็หาว่าอันไหนเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะคะหนูก็มี Ordinary เนี่ยอันเดียวก็ก็ใช้ไปนะคะเราอาจจะได้อันอื่นด้วยก็ได้นะก็ทำตามสูตรไปนะคะก็มันมีผลว่าอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้นะทุกคนอย่าไปคาดหวังมากนะคะตรงนี้มันเป็นการสุ่มนะอ่ะหนูก็ใส่ไป ปึ๊บ ตรงนี้เป็น Lucky Charm นะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ มันจะได้ของพิเศษเพิ่ม ได้แบบคุกกี้ เอ้ย ได้ ได้ อ่า ลูกอมมานะ ใส่ไปก็ได้ถ้ามีนะคะ ก็ไป โอเคนะคะ ก็ทำตามนี้เลยนะทุกคน ตามสูตรที่หนูลงไว้นะคะ มันก็จะได้มานะคะ พยายามให้แบบว่ามันตรงกับที่เราจะได้ เพื่อที่จะว่ามันจะได้ครบเป็นรูปๆไปนะ คิดว่าจะง่ายที่สุดนะคะทุกคน อ่ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ถามมาในเรื่องนี้นะ หนูก็ อ่า ทำเอกสารมาให้แล้วนะคะ ดูง่ายๆ ก่อนหน้านี้มีคนถามเรื่องน้องแมวด้วยนะคะ คนนี้นะคะ หนูเคยบอกในคลิปที่แบบว่าเรื่องสำคัญของ Resortopia นะคะ คือถ้าใครเจอน้องแมวตัวนี้นะคะ ให้ซื้อของของแกให้หมดเลย เพราะว่าของพวกนี้มันหายากมากนะคะ ไม่ได้หาได้ในแบบตาม adventure อะไรเงี้ย มันก็ต้องสุ่มได้มา แต่ว่าน้องแมวอ่ะ คือเขาจะมาขายตรงๆเลยนะคะ ก็พยายามซื้อให้หมดนะคะ คุ้มดี โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรอีกนะคะ ก็ลองมาคอมเมนต์ดูได้นะคะ รอชั้นสี่อยู่เมื่อไหร่จะเปิดก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หนูคิดว่าจะมีทำเกมใหม่ไว้นะ มีเกมใหม่น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย แนวแบบแนวแบบอ่า idle อะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะมีมาอีกนะคะทุกคน จะพยายามลงคลิปบ่อยๆมากขึ้นนะคะ